พัทยาคึกคัก เปิดงานเทศกาลดนตรีแจ๊สอย่างเป็นทางการ บนชายหาดพัทยากลางภายใต้แนวคิด The Harmonic Jazz and Beat รวมศิลปินชื่อดังระดับโลกและไทย สร้างโมเมนต์สุดพิเศษรับแสงสุดท้ายลับขอบฟ้า ที่บริเวณชายหาดพัทยากลางจังหวัดชลบุรี นายวิทยาคุณปลื้ม นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา ร่วมกับแขกผู้มีเกียรติ เปิดงานพัทยา International Jazz Festival 2024 อย่างเป็นทางการ โดยมีสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด สมาชิกสภาเมืองพัทยา ผู้สนับสนุนงาน และเหล่าแฟนเพลงแจ๊สเข้าร่วมอย่างคึกคัก งานเทศกาลครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด The Harmonic Jazz and Beat ท่วงทำนองเพลงแจ๊สท่ามกลางบรรยากาศชายหาดยามค่ำคืน สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมกับบรรยากาศแสงสุดท้ายลับขอบฟ้า ไฮไลท์ของงานคือการแสดงจากศิลปินระดับโลก โรแนน คีติง เจ้าของเพลงดัง When You Say Nothing at All ที่จะมาโชว์บทเพลงแจ๊สสุดพิเศษ นอกจากนี้ยังมีการแสดงจากทาบิทา คิง ศิลปินผู้มากความสามารถในแนวเพลงแจ๊ส โซล และ R&B ร่วมด้วยวงฟิวชั่นแจ๊สชั้นนำของไทย Infinity อีกทั้งยังมีการแสดงพิเศษจากศิลปินระดับตำนานไทยอย่างโก้ Mr. Saxman and Band ที่ร่วมเวทีกับป้อมออโต้บาร์และฟอร์ดศพชัย ปิดท้ายด้วยการประชันเสียงจากบุรินทร์ บูรณวิสุทธิ์ แก้มวิชานี เพียวเดอะวอยซ์ และศิลปินหญิงยอดเยี่ยม รัศมีอีสานโซล พร้อมด้วยการแสดงจากวงดนตรีรุ่นใหม่ เอเชียเซเว่น เป้แซก และ S3F งานเทศกาลดนตรีแจ๊สเมืองพัทยา 2567 จะจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกค่ำคืน โดยผู้ที่สนใจสามารถร่วมสัมผัสประสบการณ์ดนตรีสุดพิเศษได้ที่ชายหาดพัทยากลาง